ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่8พฤศจิกายนไปจนถึงวันอาทิตย์ ที่14พฤศจิกายนนะครับดาวพฤหัสได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ดาวพุธดาวอังคารดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนจะติดต่อประสานงานใดๆขอให้รอบคอบเรื่องเอกสารเรื่องความถูกต้องสักนิดหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการใช้คำพูดนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากอาทิตย์อยู่กับอังคารอังคารอยู่กับพุธ อย่าไปใช้วาจาเชือดเฉือนหรือว่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้เกิดความขัดแย้งเด็ดขาด ได้ไม่คุ้มเสียนะครับดาวไปอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้อีกทั้งดาวพฤหัสก็อยู่เรือนวินาศด้วยพฤหัสย้ายวันที่8พฤศจิกาพอดีไปขัดแย้งกับใครแล้วมีแต่เสียเปรียบและก็เสียเปรียบถูกคนมองไม่ดีผู้ใหญ่มองไม่ดีอะไรประมาณนี้เลยนะ อย่างไรก็ดีในสัปดาห์หน้านี้นะครับมีวันที่เป็นอุปสรรคถึง4วันด้วยกันนั่นก็คือวันจันทร์ เป็นวันที่ละอ่อนละโหยโรยแรงและทวยไม่ happy ไม่มีความสุขเหมือนคนนอนไม่อิ่มเหมือนคนเครียดอะไรอย่างนั้นแหละวันจันทร์นะ วันอังคารขยับดีขึ้นหน่อยหนึ่ง นะเจรจาอะไรกับใครสัปดาห์หน้านี้ให้เจรจาวันอังคารน่ะดีแล้วก็พอมาวันพุธพฤหัสเอาเป็น2วันที่ไม่ค่อยดีอีกแล้ว นะจะมาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักด้วยชาวลัคนาราศีมีน2วันนี้มันมีเรื่องทำให้เราหงุดหงิดนะ พอมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ขยับเปลี่ยนแปลง happy ขึ้นสบายใจขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องระวังในสัปดาห์หน้านะครับก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ระวังเจ็บป่วยนะชาวมีนสัปดาห์หน้านี้ดูสุขภาพตัวเองให้ดี นะครับแต่ดาวดวงหนึ่งที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือดาวศุกร์โอ้ยมีดาวศุกร์นี่แหละที่คอยค้ำยันอยู่ไม่อย่างนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเซ็งไปหาเลยนะครับ ศุกร์ไปลอยกลางฟ้า ได้มหาจักรนะแต่ศุกร์ก็เป็นดาวที่มาจากเจ้าเรือนมรณะเจ้าเรือนสหัชชะ อาจจะรู้จักใครใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆจากโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักสัปดาห์หน้านี้ยังไม่ค่อย happy นักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่จะหาเรื่องทะเลาะกันนะครับหรือแม้แต่จะมีปัญหาเรื่องบ้าๆบอๆเก่าๆจบไปแล้วก็ไม่จบเสือกจะเอามาพูดคุยเธอผิดฉันถูกเธอถูกฉันผิดอะไรประมาณนี้ต้องระวังหน่อยก็แล้วกัน นะส่วนคนที่ยังโสดสัปดาห์หน้านี้แปลกมากๆจะมีความรักจากโลกออนไลน์แต่เป็นอะไรที่กล้าๆกลัวๆครับใจหนึ่งก็อยากจะคบหาอยากจะสมาคมด้วยอีกใจหนึ่งกล้าๆกลัวๆกักกักจะงึกจะงักยังไงก็ไม่รู้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์หน้า <laughs> โชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล